มีทางบ้านถามมาว่าการทําบุญในวันพระได้บุญมากกว่าทําบุญในวันธรรมดาจริงหรือเปล่าครับจริงๆทําบุญน่ะควรทําทุกวันนะคุณโยมแต่ว่าวันพระเนี่ยเป็นวันพิเศษที่เราทําเป็นพิเศษนี่ถามว่าทําไมเพราะว่ามันมีความพิเศษอย่างนี้นะวันพระเนี่ยพระทั้งก็จะอยู่กันที่วัดเนี่ยค่อนข้างพร้อมหน้าพร้อมตาเราจะไปทําบุญต่างๆเนี่ยมันก็สะดวกด้วยใช่ไหมมีพระรับสังฆทานรับทานของเราได้เยอะถ้าเป็นวันพระใหญ่ ก็คือ15วันครั้งเช่นวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงหรือว่าวันคืนเดินมืดเนี่ยแรม14-15ข5้าค่เป็นต้นก็พระท่านจะลงบทฟังปฏิโมกกันเขาเรียกว่าวันพระใหญ่ในยมโลกเนี่ยไฟนรกจะดับชั่วคราวนะสัตว์นลกก็มีโอกาสที่ว่าเออได้ปลอดจากการลงทันชั่วคราวเราทำบุญแล้วจะอ,อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติของเราเองที่บังเอิญ ไปพลาดพลั้งทําอะไรไม่ดีแล้วก็ตกระนกลงไปในยมโลกเนี่ยเออบุญมันก็ถึงเต็มที่ขึ้นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงของพระอินทร์เนี่ยยังไปรวมตัวกันที่สุทันมาเทวสภาแล้วก็บูชาจุรามณีที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นวันพิเศษที่เราเองควรจะทําบุญเป็นพิเศษเช่นเดียวกันถ้าโบราณแล้วเราก็ บางทีเขานุ่งขาวหงขาวเนี่ยเอาข้าวปลาหาไปถวายพระแล้วก็อยู่วัดรักษาอุโบสถสีเลยนะค้างวัดเลยเนี่ยถือศีลแปเลยก็มีเนี่ยยุคนี้แนมะ้เราเองไปถือศีล8ที่วัดไม่สะดวกถ้าใครสะดวกทำได้ดีถ้าไม่สะดวกอย่างน้อยเราเองก็ให้ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ทําบุญเป็นพิเศษเจริญพร